Disappear. I won't lie down and I won't, oh, oh.
เว็บไซต์ที่น่าเชื่อถือและมาแรงที่สุดในขณะนี้ สนใจร่วมสนุกคลิกที่ลิงก์ด้านล่างนี้เลยนะครับ เล่นทั้งเจ็บสุพรรณเปิดใจหลังประเดิมตัวจริงนัดแรกก่อนพาช้างศึกคว้าชัย กองหลังวัย 24 ปีกล่าวขอบคุณโค้ชที่ให้โอกาสเป็นตัวจริงก่อนมีส่วนร่วมช่วยทีมคว้า 3 คะแนนแรกในศึกเอเชียนคัพรอบสุดท้าย สุพรรณทองสงกองหลังทีมชาติไทยขอบคุณทีมงานสตาฟโค้ชหลังให้โอกาสเป็นตัวจริงในเกมที่ช้างศึกชนะทีมชาติบาห์เรน 1-0 ในเอเชียนคัพ 2019 รอบสุดท้ายนัดที่ 2 กลุ่ม A ที่สนามอัสมาตูนสเตเดียมในวันที่ 10 มกราคมที่ผ่านมาโดยเกมดังกล่าวศิริศักดิ์ยอดยอดไทยประเดิมคุมทีมในฐานะกุนซือกัปตันทัพเป็นนัดแรกนอกจากนั้นยังเปลี่ยนแปลงระบบแล้วนะฮะยังเปลี่ยนแปลงผู้เล่นหลายตำแหน่งหนึ่งในนั้นก็คือการให้สุพรรณทองสงออกสตาร์ทเป็นตัวจริงซึ่งในระบบกองหลัง3ตัวก่อนจะมีส่วนสำคัญให้ทีมคว้า 3 คะแนนแรกและยังอยู่ในเส้นทางการรุ้นเข้ารอบ 16 ทีมสุดท้ายต่อไป โดยสุพรรณทองสงกล่าวว่าขอขอบคุณโค้ชที่ให้โอกาสผมก่อนเกมผมคิดว่าในเมื่อโอกาสมาถึงแล้วจะต้องพยายามทำหน้าที่ให้ดีที่สุดก็ดีใจครับมีส่วนช่วยให้ทีมคว้า 3 คะแนนได้สำเร็จสุพรรณกล่าวเริ่มยอมรับว่าเซอร์ไพรส์เหมือนกันนะครับแต่ผมก็รู้ก่อนแข่งประมาณ1วันซึ่งระหว่างนั้นผมก็จะพยายามเตรียมตัวให้พร้อมที่สุดบอกกับตัวเองว่าเวลาเห็นคนอื่นทำได้เราก็ต้องทำได้สิวะขณะที่การเล่นในระบบกองหลัง3คนก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรกับผมเพราะผมก็เคยเล่นระบบนี้มาแล้วกับสโมสรสุพรรณบุรี FC นี่เป็นครั้งแรกที่ผมมีโอกาสลงเล่นเป็นตัวจริงให้ทีมในทัวร์นาเมนต์อย่างเป็นทางการส่วนตัวก็โอเคครับฟอร์มของตัวเองในระดับหนึ่งครับแต่ก็ยังมีบางจังหวะที่น่าจะทำได้ดีกว่านี้แน่นอนว่าจากนี้ไปจะทำงานหนักอยู่แล้วผมจะพยายามทำงานหนักให้มากกว่าเดิมเพื่อยกระดับฟอร์มการเล่นให้ดีขึ้นครับนอกจากนี้กองหลังสุพรรณบุรี FC ยังกล่าวต่อว่าชัยชนะเกมนี้สำคัญมากนอกจากจะเป็น3คะแนนที่ทำให้รุ้นเข้ารอบไปแล้วในแง่สภาพจิตใจก็ยังทำให้เรามีกำลังใจที่จะต่อสู้ด้วยการขอขอบคุณทุกคนที่ช่วยกันเล่นรวมถึงทีมงานสตาฟโค้ชทุกคนทำงานหนักซึ่งผมคิดว่านี่เป็นปัจจัยสำคัญที่ทำให้เรายังอยู่ในเส้นทางที่ดีครับผมมีอาการบาดเจ็บบริเวณซี่โครงซึ่งช่วงแรกเวลาสั่งการหรือเวลาวิ่งแล้วบิดตัวก็รู้สึกเจ็บๆในตอนนั้นครับก็พยายามฝืนช่วยทีมจนจบครึ่งแรกพอครึ่งหลังให้ทีมแพทย์ล็อกบริเวณตรงที่เจ็บจากนั้นก็ลงมาช่วยทีมได้ปกติถือว่าคุ้มค่ากับสิ่งที่เราพยายามจะช่วยทีมให้ได้และล่าสุดไปเช็คที่โรงพยาบาลมาแล้วก็ไม่น่าเป็นห่วงอะไรครับเพราะผลตรวจระบุว่าน่าจะเป็นเพราะในส่วนของกล้ามเนื้อมากกว่า เว็บไซต์ที่น่าเชื่อถือและมาแรงที่สุดในขณะนี้สนใจร่วมสนุกคลิกที่ลิงก์ด้านล่างนี้เลยนะครับ